คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีพิจิกกันบ้างนะครับทุกคนในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ชาวพิจิกจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะครับ ดาวปีนะดาวมฤตยูนะอยู่ในภพเรือน ปัตตนิ ปัตตนิเนี่ยจะเกี่ยวกับความรักก็ได้เกี่ยวกับคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้ แล้วก็ดาวมฤตยูเล็งรักเนี่ย มีโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะชาวพิจิกในช่วงนี้นะครับ มีโอกาสที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรที่ไม่เคยคิดไม่เคยทำก็มีความคิดที่จะอยากทำนั่นนะครับ แล้วในช่วงนี้ดาวมาอยู่ตรงนี้เยอะเลยก็ค่อนข้างที่จะส่งอิทธิพลกับชาวพิจิกค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ดูกันนะ ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพเรือนปัตตานีต้องระวังเกี่ยวกับคนรักคู่ครองเจ็บป่วยก็ได้หรือคนรักคู่ครองนะครับคนโสดนะมีเกณฑ์ได้เจอ เพศตรงข้าม แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอาจจะได้เจอคนแบบแปลกๆก็ได้นะเจอคนที่เราไม่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้เจอก็ได้นะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะมฤตยูในอยู่อยู่ตรงเนี้ยก็คู่เราต้อง ให้ดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีนะครับเพราะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่ปิดบังซ่อนเร้นนะครับถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุก็ได้ เพราะฉะนั้นทางป้องกันก็คือดูแลสุขภาพนะครับกินให้อิ่มนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับออกกำลังกายแต่ว่าดาวเขาอยู่นานนะครับ ก็เราก็ฟังไปเพลินๆก่อนแต่ก็อย่าประมาทแล้วกันนะครับสำหรับดาวมฤตยูเนาะ มาดูดาวเสาร์กันบ้างนะครับดาวเสาร์ก็มาจากภพเรือนสหชะไปอยู่ในพันธุเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางนะครับการเดินทาง บางคนมีบ้านต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็เดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมแม่มากขึ้น หรือไม่ถ้าคนในวัยที่ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวนะก็มีเกณฑ์เดินทางดูรถดูบ้านนะครับเพราะว่าดาวราหูเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนปุตตะ นะก็เกี่ยวกับอยากจะมีบ้านใหม่มีรถใหม่นะครับใครที่มีอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถ นะหรือไม่มีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวให้ชัดเจนขึ้น นะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในภพปัตตนินะความรักค่อนข้างชัดเจนความรักค่อนข้างที่จะเติบโตแล้วก็มีความมั่นคงในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะ เหมือนกับว่า สร้างฐานะสร้างครอบครัวให้ชัดเจนขึ้นเลยนะในช่วงนี้สำหรับชาวพิจิกเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะสำหรับดาวปี ของชาวพิจิกนะ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวของชาวพิจิกเลยนะครับดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนอริในช่วงนี้ มีโอกาสเจ็บป่วยนะแต่ก็ เจ็บป่วยก็หายได้นะเพราะว่าดาวเขา เป็นเกษตรนะอยู่ในบ้านตัวเองนะครับ แล้วก็เหนื่อยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย ภาระหนี้สิน นะแต่ก็อย่างที่บอกนะดาวเขายังมีความเข้มแข็งอยู่นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการเงินกันบ้าง ดาวการเงินของชาวพิจิกก็คือดาวพฤหัสนะ พฤหัสไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิเนี่ย ก็เหมือนกับ เงินเราเนี่ยไปอยู่ใน ฝ่ายตรงข้ามอ่ะ นะ แล้วก็ปุตตะมาปัตตนิเนี่ยเหมือนกับไปลงทุนกับคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆก็ได้นะ อาจจะเป็นการลงทุนที่แบบ พลิกแปลกแหวกแนว ในเรื่องที่เราไม่เคยคิดไม่เคยทำมาก่อนก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ดาวเขาอยู่หลายดวงด้วยนะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยๆไล่กัน เรื่องของการเงินนะ การเงินในช่วงนี้ก็มีโอกาสใช้จ่ายลงทุน อะไรที่เราไม่ค่อย อาจจะเป็นเรื่องแปลกใหม่ เพราะฉะนั้นการใช้เงินในช่วงนี้นะ ก็ต้องดูให้รอบคอบนะครับ อะไรที่ไม่ชัดเจนก็ต้องตรวจสอบให้มันชัดเจนนะครับ ก่อนที่จะลงทุนเซ็นสัญญาทำอะไรไปเนี่ย ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับ ให้เกิดความถูกต้องนะครับ เรื่องของการงานของชาวพิจิกนะ ดาวการงาน ก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ก็อยู่ในภพเรือนปัตตนินะครับ ก็เหมือนกับ มีการกระทำนะครับ อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น มีการลงนามเซ็นสัญญาอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น นะ อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ นะ ดาวศุกร์ก็มาจากภพเรือนวินาศ เหมือนกับเป็นการกระทำอะไรที่ ปกปิดซ่อนเร้นก็ได้นะ หรือว่าทำกันลับๆ เป็นการกระทำแบบไม่บอกใครก็ได้นะ แล้วก็อยู่ร่วมกับ ดาวพุธ ดาวพุธก็มาจากภพเรือนมรณะ ก็อาจจะเป็นงานเก่าๆ งานต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ นะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของการงานนะครับ ทีนี้ทายควบกับเรื่องของความรักเลย เพราะพี่ตีเห็นดาวศุกร์เนี่ย เป็นเกษตร ความรักค่อนข้างมั่นคงนะ มีเกณฑ์ที่จะสร้างฐานะสร้างครอบครัว นะครับ ซื้อรถซื้อบ้านเซ็นสัญญากันในช่วงนี้ก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ดาวศุกร์มาจากภพเรือนวินาศด้วย นะครับ แล้วก็มีดาว พุธนะครับ ดาวพุธมาจากมรณะ ไอ้ตรงเนี้ยมันเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกได้นะ เหมือนกับ เราอาจจะไปร่วมเกี่ยวกับการพูดคุยนะครับ ทรัพย์สินมรดกเกี่ยวกับผลประโยชน์นะ ดาวพุธก็มาจากลาภะด้วย นะ สังเกตดูนะ ดาวเขาจะอยู่ตรงนี้หมดเลย อาจจะเป็นทรัพย์สินมรดกของคู่ครองเรา แล้วเราก็เข้าไปยุ่งเกี่ยว นะ ใน ในช่วงเดือนมิถุนายนนะ อารมณ์ประมาณนี้ นะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งของชาวพิจิกนะ ที่ช่วงนี้เอาจะยุ่งวุ่นวายซะหน่อย นะครับ ได้ทำอะไรในที่ในถิ่นที่ ได้ทำอะไรในเรื่องที่เราไม่ค่อยคุ้นเคย เพราะฉะนั้น จะลง ลงนามจะเซ็นสัญญาจะตกปากรับคำกับใครในช่วงนี้ ก็ต้อง คิดให้รอบคอบนะครับ ตรวจสอบให้ดีนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชาวพิจิกนะ ก็ดูดวงให้สนุกมีสติในการใช้ชีวิตทุกวันนะครับ แล้วก็ทุกวันก็จะเป็นวันของเรา นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ